สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้แพลก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองจ้าทุกคนแพลเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้มีโอกาสได้เล่นเกม Identity 5 แล้วนะคะ แล้วแพลก็จะไม่กลับไปเล่นอีกถาวรตลอดกาลเลยนะคะ เพราะว่าเจ็บมากคิดว่าจะขาย ID พอแบบไปโพสต์ในกลุ่มจะขายเสร็จปุ๊บอะ จบเรียบร้อยโดนโกงก็คือไม่ได้สักบาทแถม ID ก็หายไปด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะรู้รายละเอียดว่าทำไมแพลเนี่ยโดนโกงใครมันโกงนะคะ แล้วก็ อยากจะรู้ว่าอันไหนมันคือรหัสของแพลเผื่ออีโจรคนนั้นเนี่ยมันจะเอาไปขายในกลุ่ม เพื่อนๆก็จะได้รู้ทันมันนะคะ จะได้แบบว่าเตือนคนอื่นๆที่เห็น ID นั้นด้วยว่าอย่าไปซื้อต่อ ID จากโจรนะคะ ก็อีนี่นะคะมันมีหลายเฟซมากโคตรแบบมีหลายเฟซนะ ถ้าใครที่เจอมันเอา ID ของแพลไปขายอะไรอย่างนี้ก็อย่าไปเชื่อมันแล้วกันนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเล่นเกม Roblox กันนะคะ มาเปลี่ยนคอนเทนต์เล่นเกมอื่นกันบ้างนะ เพราะว่าเราจะไม่กลับไปเล่นไอเดนอีกตลอดกาล เข้ารถคันนี้มาเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นนะทุกคน แต่ทำไมฉันเล่นคนเดียวเนี่ย จะไม่มีใครเข้ามาจริงๆเหรอ โอ้เราโหลดเกมเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คำเตือนเกมนี้นะคะ ก็อาจจะมีแบบพวกแฟลชแสงไฟที่จะทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกกลัวนะคะ รวมถึงกับ jump scare หรือว่าเลือดนะ ถ้าใครที่กลัวก็ปิดคลิปไปได้เลยนะคะคุณผู้ชม โอ้ ตอนนี้เราเหมือนว่าจะอยู่ในบรรยากาศที่ฝนตกนะคะ แล้วคือมืดมาก เฮ้ย อันนี้รถเราเหรอ เฮ้ย เรากำลังเข้าไปในป่า เปิด intro มาแบบตึ้งตกกระจายหมดเลย เขาเรียกว่าสะดุ้งนิดๆนะคะ เราลงจากรถมาแล้วใช่ไหม โอ้โห คุณพี่ขามืดมากค่ะ เดี๋ยวคำข้างล่างก่อนนะคะ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้อย่างวะ โคมไฟเหรอ อ๋อ มีโคมไฟกับกระเป๋านะคะทุกคน มองยากมากเลยภาพแบบ เฮ้ย แล้วอันนี้คือให้เราไปยังไงเหรอ คือเราต้องมาหาข้อมูลการสูญหายของคนชื่อเอวิล่านะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราหาทางก่อนนะคะ ตรงนี้บล็อกทางไปไม่ได้แม้จะกลับหลังไปหารถหน่อยไม่ได้เลย คือต้องเดินหน้าไปอย่างเดียวนะคะ โอ้โห บรรยากาศคือสุดยอดของความ โอ๊ย objective ของเรานะคะ เราจะต้องหา item ในพื้นที่นี้ นะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ มันเพิ่งเปิด intro มาอย่างนี้ไม่มีผีหรอกทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าผีตัดหน้าขึ้นมาทำยังไงเนี่ย ไว้เกมนี้ทำดีนะคะ อันนี้แพลปรับเป็นภาพแบบสูงสุดเลยนะ iPad Air 4 จะไหวบออ้าว อะไรอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาปึ๊บ cutscene เลยเหรอเธอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าผีจะโผล่แล้วอะเฮ้ยเพิ่งต้นเกมเอง เพิ่งต้นเกมเองนะเพื่อน เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตวิ่งนะ เสีย stamina สักหน่อยช่างมัน ตรงนี้ เอ้ย นี่ไงทางใหม่ ประตู จะมุกเดิมหรือเปล่า ต้องใช้กุญแจอะไรอย่างงี้ นี่แหละคือมุกของเกมผีแทบจะทุกเกมนะคะ แล้วคือป่ารกขนาดนี้ฉันจะไปหากุญแจเจอที่ไหนวะฮะ ฮัลโหล กุญแจอยู่ตรงไหน เฮ้ย เอาบันไดเฉย เดี๋ยวทำไมมีบ้านอยู่กลางป่าอย่างนี้ด้วย Resident Evil ชัดๆ Resident Evil 7ไหมเนี่ย คนนั้นหรือเปล่านะที่เราเห็น โอ้โห หน้าเดียวกัน แสดงว่าน่าจะใช่นะคะ ได้เวลาอ่านในเรื่องนะคะ แพลจะรีบๆอ่านนะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โทษนะ ถ้าฉันทำให้เธอกลัว ตอนที่ฉันเดินกลับบ้านมาก็เจอเธอพอดี แล้วทำไมมาอยู่ที่เนี่ย สถานที่แห่งนี้เนี่ยมันถูกทิ้งร้างมานานมากแล้วไม่มีใครเข้ามาเลยตั้งแต่นั้น พวกเขาก็คงไม่อยากกลับมาแล้วแหละ แต่ไงก็แล้วแต่ กำลังหาทางไปท่อระบายน้ำหรือเปล่า กุญแจ เอ้ย กุญแจอยู่ที่ฉันนะ กุญแจอะไร เธอต้องช่วยฉันก่อน คือที่นี้มันโคตรเหงาอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ บางทีถ้าเธออะเล่นกับฉัน ฉันจะให้กุญแจไปที่ท่อระบายน้ำนะ ฉันจะซ่อนหมีส่วนเธอหา มา เข้ามาในบ้านฉัน เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกัน มันมามุกนี้อีกแล้วแล้วเนี่ยเกมผีเนี่ย โอเค มาเริ่มปฏิบัติการเล่นซ่อนหาจ้า Checkpoint แสดงว่าต้องมีการตายเกิดขึ้นแล้วนะ ปัจจุบันนี้ณจุดๆนี้ อุ้ย โอ้โห ที่นี่น่าจะเป็น safety safe zone ที่สุดของเรานะคะ ออกไปได้ยังอะ อุ้ย โอ้ยมันมาตกใจอีกแล้ว หาตุ๊กตาหมี5ตัวนะคะ เพื่อรับกุญแจนะ ก็คือเราเนี่ยน่าจะต้องเล่นกับเขาให้เขาหนำใจ แล้วเราก็จะได้รับกุญแจนะคะ ตามกฎกติกาแล้ว โอเค อันนี้คือห้องอะไร ห้องน้ำเหรอ มีอะไร มีหมีไหมในโถส้วม แต่เหมือนผีแม่งมาหรือเปล่าวะ ผีมันมาหรือเปล่า วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งเข้าลังเข้าลังเข้าลัง ทีวีไหนหมี โอ้โหพระเจ้าไม่มีเลย หรือว่าหมีมัน ต้องไปไอ้ตรงนั้นหรือเปล่า เราอาจจะต้องตามหลังเขาไปนะคะ ให้เขาเข้าสองห้องนี้ไปก่อน แล้วเราก็ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเดินตามหลังเขาไปเลย อุ้ยตรงนี้มี ทางซ่อนนะคะ แต่ในนี้มีหมีไหม ไม่มีเลย ขอให้เขาเนี่ยเดินมาทางนี้สักเวฟหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาหมี อุ้ย น่ากลัวมากอะแก ตรงนั้นมีหมีไหม ตรงนั้น อุ้ย มาเร็วมาก ห้องน่าจะอยู่ไม่ลึกนะคะ อ่ะ ไม่มี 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 นี่ไงล่ะหมีเจอแล้วหนึ่งตัว เลิศ โอเค แล้วไงต่อ เขาเดินไปไม่ลึกมากอะทุกคน อุ้ย อ้าว อยู่นี่ ปึ๊บ มาเลยอีกตัวหนึ่ง โอ้โห อย่างง่ายดาย โอเค ตอนนี้ผ่านแบบง่ายๆ เฉียดฉิวฉิววิว อยู่ไหม ว้ายทุกคน โอ้โห คุณพี่คะ อย่าทำให้หนูตกใจอย่างนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราดู ตรงนี้มีหมีไหม โอ้ไม่มีว่ะ แล้วตรงนี้ล่ะ อุ้ยไม่มีเลย นี่ตามหลังผีไปเลย มันจะไปน่ากลัวเท่าไหร่กันเชียว อุ้ยอุ้ย โอ้โห ดีนะผีเมื่อกี้หันมาไม่เห็นนะคะ ผีสายตาสั้นหรือเปล่า เออ ไปเลยไปเลย เออ ไม่มีนะ หาในห้องนอนอีก เอาอยู่ที่เดิม เฮ้ยมันก็ง่ายสิอย่างนี้ อีก2ตัวเท่านั้นเองทุกคน เราใกล้จะชนะแล้วตรงนั้นอะไร โอ้ยนึกว่าหมี น่าจะเป็นแจกันนะคะ โอ้โห ยังไม่ได้โดนจัมป์สแกร์เลยสักรอบ ด่านแรกแบบง่ายเกิน ง่ายเกิน มีไหมวะ ไม่มี ไปหาในห้องน้ำก่อน อุ้ย ไม่มี ไม่มี อ๋อ นี่ไง คิดไว้แล้วจะ เฮ้ยแกเมื่อกี้หยิบนิดเดียวมันก็ได้แล้ววะ เราไม่ทันผี อ๋อ มันเป็นหมีจริงๆด้วยว่าและ ตอนแรกนึกว่าแจกัน มันแวววาวระยิบระยับ ขอบคุณมากอยู่ใกล้ทางตรงนี้เหลือเกิน โอเค เหลืออีก1ตัวเท่านั้นนะคะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เรียบร้อยจ้า 5ตัว มา ได้เวลาอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ขอบคุณที่มาเล่นกับฉันนะ นี่เราของเธอ กุญแจท่อระบายน้ำ ฉันหวังว่าสักวันเราจะได้เจอกันอีก แล้วเธอก็อย่าลืมที่จะระวังตัวจากผู้หญิงลึกลับด้วยนะ เธอใช้มนต์ดำทำร้ายคนอื่น และนี่แหละก็เป็นเหตุผลที่หน้าของฉันเป็นแบบนี้ เธอฆ่าครอบครัวฉันแล้วก็ยึดบ้านของฉันไป แล้วเธอก็กำลังหาผู้หญิงที่ชื่อเอเวล่าด้วยใช่ไหม เอเวล่าเนี่ยหยิบตุ๊กตาที่แม่มดน่ะล่อเด็กๆมา ถ้าเธอเห็นผู้หญิงที่หัวเละๆในท่อระบายน้ำ นั่นน่าจะเป็นเพื่อนสนิทของเอวิล่านะ เธอคนนั้นก็มาหาเอวิล่าเหมือนกัน แต่ก็โดนแม่มดลักพาตัวไป แล้วก็ได้โปรดระวังตัวด้วยนะในท่อระบายน้ำนั้นน่ะ ไม่งั้นเธออาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไป แต่ฉันขอไม่หวังที่จะเจอเธอได้ไหม ไป กลับกันดีกว่า ตอนนี้เราได้กุญแจแล้ว แต่ประเด็นก็คือจำทางกลับไม่ได้นะสิ ทางไหนที่มันมีไออุโมงค์ตรงนั้นก็คือมีประตูนะคะทางนี้แหละมั้ง คือฉันไม่สมควรไม่เหมาะสมที่จะเล่นเกมผีจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่เกมผีอะทุกเกม <laughs> ทุกเกมที่เป็นแบบว่าความ The Maze อย่างนี้นะคะ ความเขาวงกต ขนาดแยกไม่กี่ทางแล้วเนี่ย อ่ะ ออกได้แล้ว เราออกกันเลยดีกว่าค่ะ แหลกอย่างนี้ ไม่เจอผีก็บุญ Checkpoint นะคะ จุดต่อมา เฮ้ย เล่นแค่นี้ก่อนได้ไหม ไอ้เมื่อกี้ก็น่าจะเล่นนานอยู่พอสมควรนะ อันนี้ฉันต้องมาเล่นด่านที่2ไม่เป็นไรใช่ไหม อันนี้คืออะไร หมุนไม่ได้นะคะ อ๋อ เก็บได้ปะเอาเอียงทำไมกุญแจมันเก็บไม่ได้นี่ ทำอะไรไม่ได้เลย คืออะไร เพราะนี่ไงประตูทางออก อาจ้ามกเดิมจ้า แต่เมื่อกี้เก็บกุญแจไม่ได้นะ งง เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เหมือนเราไปปลุกผีเหรอ อุ้ย ทุกคนคะ ความระทึกขวัญกำลังจะเกิดภายในอีกไม่กี่วินาทีนี้ โมซี่คีจ้า โมซี่คีจ้า ขอนั่งก่อนเลย หาทางที่ซ่อนอีกทางหนึ่ง Oh my god คือเล่นใน iPad แล้วมันไม่มีสติเหมือนเล่นกับคีย์บอร์ดอะ วิ่งเลยวิ่ง เฮ้ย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  อันนี้อะไร เอากุญแจ เอาฉันเก็บไม่ได้เหรอแก เราน่าจะต้องฟังเสียงผีเอา ไอ้ตรงที่เราเจอกุญแจเดี๋ยวแพลจะทยอยไปเก็บก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนผีน่าจะมาแล้ว นั่นไง เลี้ยวเข้าซอยไปอะ ซอยที่เราจะไปเอากุญแจ เฮ้ย เขาไม่ได้เข้าไปสุดนะคะ อุ้ยผี หัวผ่าครึ่งด้วยน่ากลัวมาก โอเค ไปละ อ่ะ รีบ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 ฉันเห็นว่าตรงนี้มีกุญแจ นี่ไง Rusty Key นะคะ pattern เขาก็เดินไปทุกซอกทุกมุมนะคะ แต่ว่าเดินไม่ลึกมากถ้าเขาไม่เห็นเรา อะเปล่า ใช่เปล่า มาเร็วๆ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ต้องการ Mossy Key นะคะ เป็นตรงที่ไปไกลๆเลยนะ อีกุญแจนี้ก็ใช้ไม่ได้ โหพระเจ้าหัวใจจะวาย เดี๋ยว Rusty Key ก่อนนะคะ เก็บให้มันครบอะเออ วิ่ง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  โอ้ย ดีนะจำได้ว่าตรงนี้มันมีทางซ่อนอยู่อ่ะงั้นเอา Mossy Key มาก่อน เดินตามผีไป เฮ้ย อันนี้อะไรอะ Rusty Key ปะ อุ้ยใช่ เออเลิศ เออเลิศ ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวยุงเข้า โอเค อันนี้วาล์วนะคะ เราหมุนวาล์วไปแล้วตรงนี้ เสียงน้ำหายเท่ากับเราปิดวาล์วใช่ปะ ผีอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวโคมไฟ อุ้ย โอเคทุกคน คราวนี้เราพอที่จะรู้ gameplay คร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรเนี่ยจะรีบไปเอา Mossy Key อีกุญแจที่มันอยู่ไกลๆอ่ะ แล้วเราก็จะเอามาเปิดประตูที่ใกล้ๆกับทางตรงนี้นะคะ โอเค คราวนี้ Mossy Key ที่ฉันตามหา ฉันต้องกลับไปจุดเริ่มต้น แต่ซ่อนก่อน นั่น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  โอเคตามหลังเจ๊ไปเลยจ้า อุ้ย เออเขาเลี้ยวก็ไม่เห็นเราอะทุกคน โคตรดี มาพอดีเมื่อกี้เกือบโดนกินสดๆแล้วไหมล่ะ โอเค ตรงนี้คือ Mossy Key ใช่ไหม เลิศ เลิศ นี่ไง ต้องปิดไฟก่อนด้วยอ่ะ เรียบร้อยปิดวาล์วแล้วแล้วไงต่อ โอ้โหย ผีไม่เห็นฉันเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวไปใกล้ประตูนะคะ เดี๋ยวแม่ง jump scare ตอนนี้เหมือนเหลือกุญแจอยู่ที่หนึ่งนะ ที่เราเห็นต้นเกมแล้ว เราหยิบไม่ได้นะคะ เอาอะไรวะแม่งก็ยังหยิบไม่ได้อยู่เหมือนเดิม เหมือนตรงนี้มีอันหนึ่งใช่ไหมที่เราต้นเกมมาเราปิดไม่ได้ เลิศ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจ้า เร็ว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  รีบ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  หูย โอเคเราไปปิดแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีก ประเด็นคือเหลือตรงไหน อันนี้แพลวไม่สนแล้วนะคะ เดินตามหาวาล์วไปทั่วเลย ตรงนี้อีกหนึ่ง อีวาล์วอันสุดท้ายตรงนั้นจะทำยังไงวะ คือต้องรอจังหวะไหน อุ้ยอ๋อ โอเค ตอนนี้แพลวสโต๊กลายผีจนเข้าใจแล้วนะคะ คือเราจะต้องไปแอบที่ซ่อนจุดที่2ตรงนั้นก่อน แล้วให้ผีเนี่ยมันเดินมาจุดเริ่มต้นนะคะ เราค่อยทำตามภารกิจของเราต่อไป เข้าเข้าเข้าขอร้องเข้า ไปเลย แล้วก็ปิด โอ้พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า โอ้โห ต้องการกุญแจ วิ่ง โอเค เดี๋ยวไปเอากุญแจ นั่นไงจะประตูทางออก ปึ๊บ อ่าฮะ เรียบร้อยนะคะ จบหรือยังเอ่ย เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ โอ้ checkpoint my god มีกี่ด่านวะ เมื่อไหร่จะจบ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ไปนะ อุ๊ เอาอันนั้นที่มันเป็นแท่งๆ มันไม่ใช่ต้นไม้หรอกเหรอวะ อ๋อเหมือนเป็นผีนะคะ เว้ย โอ้โห นี่ไงมีหลายตัวด้วย เป็นด่านของผู้ใจเย็นนะคะ อ่ะ ตรงนี้ต้องการกุญแจป่ะนี่ อ่ะเลิศ โอ้โห แล้วแม่งวาง หากะโหลกนะคะอันนี้ไง เจอพอดีเลย กะโหลกอันที่3แล้วมันมีกี่อัน ทำไมเกมมันไม่บอกหรอกว่ามันต้องการกี่อัน อันนี้อะไรออกนอกแมปเลยไหม ไม่ออก ออกบ่ได้เด้ออ่ะ อันนี้ทางเริ่มต้น เพราะว่าด่านนี้แม่ง น่าจะผ่านได้อยู่นะคะ แต่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็อย่าไปใกล้ อีผีพวกนี้ ต้องใช้ฉบับการเดินย่องไหม ไปยังไงวะเนี่ย ตัวโลบูดของเราก็เป็นตัวอ้วนๆด้วยนะคะ เฮ้ยทาง แต่เราไปตามทางนั้นดีกว่านะคะ ขออนุญาตเลี้ยวก่อน เอ๊เป็นไง โอ้ยแล้วมันมืดมากทุกคน ฉันโดนผีขึ้นมานี่คือ ไปเริ่มใหม่จ้ะ เอากระโหลกใหม่อะไรไงสะพาน เอ้า โมเดลน้อง Roblox ของเรามันเขาเรียกว่าตัวใหญ่นะคะ น้องแบบสมบูรณ์อาหารไปหน่อยไง จำได้ว่าตรงนี้มันอยู่หลังสังกะสีฮะ หยิบไอ้เมื่อกี้เราก็ตกใจนึกว่าหยิบไม่ได้ ไอ้ผี ไอ้เจ้าผี ดอกไม้ตรงนี้ อุ้ยโคมไฟข้างบนน่ากลัวมาก จะตกลงมาใส่หัวแตกแล้วฉันให้ฉันไปเริ่มใหม่หรือเปล่า ไม่นะแก หยุดนะ อย่าอุ้ยเกือบกูเกือบ อย่าใช้มุกนั้น มุกโคมไฟหล่นลงมาทับหัวแตกตายไม่เอานะ โอ้ยเอาหน้าจุ่มกำแพงเลยอย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้อีกว่ากำแพงมีผีหรือเปล่า ไม่มีเด เมื่อกี้ลืมกดย่อแต่ผ่านมาได้ช่างมัน อันนี้อะไรนี่ เป็นแท่นวางนะคะ เฮ้ย อ๋อนี่ใช่ปะ เอากระโหลกมาวาง แล้วไงต่อ หูสี่อันเลยเหรอ นี่คุณเราจะไปหาจากไหนอ่ะ อันนี้ไงใช่ปะ โอ้โหอยู่ข้างล่างตรงนี้ขอบคุณ เก็บให้ด้วย เป็นคนดี ด่านนี้มันยากตรงที่เรามอง ถ้ามองผีไม่เห็นนี่ก็คือโดนผีงับนะคะ เดี๋ยวก็ชินทางไปเองแหละ อีตรงนั้นข้างหน้ามีใช่ไหมหนึ่ง โอเค ไปค่ะสอง ไปค่ะสาม ไปค่ะสี่ ผีอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะคะ เอาอันนี้ไง กุญแจ เปิดเลิศ แล้วเหมือนเห็นตีนใครสักคน ยืนเฝ้าอย่างนี้เลยเหรอแม่ น่ากลัวมาก โอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคน ฉันกลัวตัวฉันมันโดนตัวฉันยิ่งอ้วนๆอยู่ มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมที่ใหญ่โตมโหฬารมาก เปลี่ยนโมเดลให้ฉันทำไมจากสาวร่างบางเนี่ย สาวร่างบางเนี่ย สาวร่างบางเนี่ย ก็คือผีร่างบางกว่าอ่ะ อันนี้ หมายเลขหนึ่งนะฮะ มาทางไหนวะ งง อ่ะ ตรงนี้ตันเหรอ เดี๋ยวเราเอาหมายเลขหนึ่งไปบูชาก่อนไหมหรือ ไปเปิดประตูก่อนดีกว่า อย่านะ อย่าอยู่ดีๆ แล้วแบบแกว่งด้ายมาโดนตัวฉัน ฉันตายอะไรอย่างงี้ ทุกคนคะ ตอนนี้แพลวแม่งโคตรลุ้น ลุ้นแบบ ไม่เคยลุ้นขนาดนี้มาก่อนเลย โอเค เราจะต้องหาเอาโหยเกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบหันหน้าเข้าหาผีแล้วกูเปิดก่อน เปิดก่อนชวบนี่ไงกะโหลกอันสุดท้าย กะโหลกหนึ่งกะโหลกสองมาจ้า เลิศๆจ้า ตรงนี้ ไอทางเข้า อยู่นี่นะคะ อยู่นี่ ขอผ่านหน่อยนะพี่ ขอผ่านหน่อยนะ อุ้ย กูเล่นเกมผีคนเดียวไปไม่ได้ยังไง ปกติแพลวเนี่ย เล่นเกมผีไม่เก่งนะคะ แพลวกลัวเกมผีมากทุกคน คราวนี้เรามาเล่นได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่านะอีผีตัวนี้โดนไปตอนนั้น โอ้ย ยังมีตรงนี้อีกเหรอเนี่ย เกือบแล้ว เกือบชิดมุมนั้นแล้ว มองไม่เห็น โอ้โห ลุกได้ยัง ลุกได้ยัง เอานี้ก่อน โอเค อันสุดท้าย <gasps> ทุกคน ด่านนี้ยากมาก แทบจะกั้นหายใจตลอด 24 ชั่วโมง อุ้ย เอา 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 นี่ฉันชนะโบนี่ To be continue in part 2 โอ้โห support เกมนะคะ เพื่อรอการอัปเดต part ต่อไป อันนี้ chapter 1 part 1ใช่ไหม เราก็ต้องรอ part ต่อไปของเขานะคะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวแพรจะทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ใต้ล่างคลิป ถ้าฉันทิ้งลิงก์ map เป็น เกมนี้สนุกมากค่ะ